สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพารวย channel ครับ วันนี้พศกะพาพี่พาน้องมา บ้านคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ครับมาตามแนวทางงวดวันที่ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาด คลิปดีๆใหม่ๆจากทางช่องครับเอาตามพศมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันว่าคุณตามีหยังเด็ดๆฝากพี่น้องมื้อนี้ครับ สวัสดีครับพี่พ่อครับ
เออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นสันลักษณะ ทายเบิ่งก่อนเลยบ่
ครับก็ คุยกับพี่พ่อไปก่อนแล้วตัวเลขมันมาจังไหน
เจ้ เจ้ มันเป็นจัง
ไหนพอบัดนี้ขอในตัวเลขขอมาเบิ่งนะครับ นี่บ่ชุดนี่บ่ครับ
ชุดนี้ละแปดที่แปดงวดบ่พลาด
โอ้
ให้พิเศษ วงให้พร้อม
ชุดนี้เป็นชุดที่แปดสิบแปดงวดบ่เคยผ่านบ่พอ
บ่เคยพลาดหลักเลข รับประกันห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์
รับประกันห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพลาด
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าพลาดว่ามันตาทองสุขมันบ่
หลักแรกรางวัลที่หนึ่ง ออกแน่นอน
ลักเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะพอเนาะ
เออเรียกนะเรียกหลักรางวัลที่หนึ่ง
เลขหลักรางวัลที่หนึ่งของคุณตาทองสุข
ไปซื้อเอารถ ผู้ใดอะไรวันที่หนึ่งอยู่เนี่ยน่ะอยู่ในหลักเลขนะงวดนี้ หลักเลขมาอย่างนี้ รางวัลที่หนึ่งก็จะบอกว่าห้องวันนี้เป็นสี่
หนีจากนี้บ่ได้มันบ่พอ
นี้ไม่ได้เดี๋ยวจะเขียนตัวประกบให้
มีตัวประกบ ขออนุญาต หลอกคุณตาไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวมันสิลืม
นี่จะเขียนให้จังหาอยู่นี่
โอ้ยพ่อสิเขียนให้โยนบ่ครับ
จะเขียนให้แผ่นหนึ่งอีก
โอ้เอาเอาเอาขันสั้นให้พ่อเขียนให้รถครับ
เขียนให้คนละแผ่น
ครับ ครับ
มันจังมีหลักฐาน เฮ็ดหยังต้องมีหลักฐาน
ครับมันต้องมีหลักฐานเนาะครับ
ถ้าเราไปแซงสันหาลืม เดี๋ยวก็หลงจักผู้ใดให้มาเนี่ย
อืม ครับครับครับแมนแมน
เดี๋ยวจะเขียนให้เด้อ
พอเราสิเขียนให้ครับพี่น้องครับ
เบิ่งเอา นะ เรียกว่ามานำกันก็มีคือเก่า
มีคือเก่ามันบ่พอ
มีคือเก่า มันต้องมีเลยแหมเรียกไม่มาด้วยกันจังไร ชื่อขามากันคือเก่าหั่นล่ะ เฮ็ดยังไง มันคนเบิ่งเป็น
ยังได้กระถือที่พอ
เฮ็ดจังไดก็ถือรับหูรับตา ห้วย ก็ง่ายเลยไปเฮ็ดยากคือเด้ เรียกร้อยตัวเนาะสู้ดอกมาได้เนาะ
นนธรรมดา
มันธรรมดาเด้ แต่ที่จริงเฮ็ดบ่เป็นดอก เฮ็ดไปแล้วก็บ่ได้ตัวคน ตัวบ่ได้เพิ่นจะมาด่าเฮา
ครับ
ร้อยเพิ่นเสียเงินบ่ได้เด้เจ้า บาปเนาะ
แม่นพอ
เพิ่นเชื่อแล้วก็ให้เพิ่นถือ เพิ่นถือให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย มามัน เจ้านี่บ่เคยบอกเลขผิดนะเจ้าต้องสุข ตัวใดที่น่าสิจุดให้ดอกเด้อ สิจุดให้ จุดให้ ตัวใดจุดหน่อย
ตัวใดจุดหน่อยคือ
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจที่พอ
แต่ว่ากับมันก็ออกได้
แต่ว่ามันก็ออกได้คือกัน
ออกได้ เรียกทุกตัวมีสิทธิ์หมดนั่นล่ะ ไปเฮ็ดให้เราประทัวบ่ได้ แล้วออกน้ำมูก็ได้ดีไปเฮ็ดให้เรา
เดินมาใส่หมู่ก็ได้บ่พอ
มันออกได้เด้มันศูนย์อ่ะ ผมที่กูไปผู้เดียวเถอะมันว่า
<laughs> ครับ
มันเคยเปลี่ยนตัว เรียกไม่มาด้วยกันมาเนี่ย
เพิ่นศูนย์บ่พอ
ศูนย์ก็เปลี่ยนเรียกศูนย์ก็เปลี่ยนได้ มันคือนั่น ไปเฮ็ดบาปกูเที่ยวซั่น เฮ็ดเสียนพ่อใหญ่สุกก็น่าว่าซั่นมันว่า ตัวบ่ไงเนาะผู้เฒ่ายังเห็นงงเนาะ
แม่นพอ
เจ้าหมู่หนึ่งบ่เนี่ย
เอาเพิ่นผู้เฒ่านี่มีมีแต่อีพอเท่านี้ตาดีกว่าหมู่
อ่านหนังสือน้อย
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่แว่นแหม
ไว้ใส่แว่นตา บ่ได้ใส่แว่นอ่านหนังสือน้อยได้ซื้อนำกับขึ้นก็ไปอ่านเดี๋ยวหมด คนเงืดจังได๋เจ้างานเนี่ย ก็อ่านเนี่ยตัวมันเห็นหงเลยบางที เนาะ
<laughs> แม่นครับ
เขาจะตอบว่าวิธีใด
คือจังสายตาดีครับผลเนาะพอเนาะ
สายตาดี เห็นผมโดนนี่อยู่จากเหมือนให้ใจเห็นหมด แปลกทีเดียว
นะคือสายตาดีครับคน
สายตาดีตัวน้อยๆก็เห็น เห็นหมด
แง่แง่ก้นเข็มก็ได้แม่นบ่พอ
เนี่ยคนเข็มน้อยบ่ได้ก็แย่ได้
ปาด
น้อยมึงน้อยมาแย่เจ้านวลปั๊บเลย ขนาดได้มันบ่เข้าจังฮู้จัก บ่เข้าเข็มได้มันก็รอไปน้อยคือเข็มทุกคนเอาก็ไปไปจูดให้มันหุดเข้าไปจังจังแย่ก้นเข็มหลม
ครับ ครับ
มันไปดันแย่กับบ่เข้า อันไปปลายน้อยๆแหลมๆไปแม่แต่แย่ในบ่เข้าเดี๋ยวมันดัน คนคนบ่เห็นหงเราไปแย่คนแย่หมดมือ
<laughs> ครับ
เอาก็ เอาก็ไปไปขี่แต่มันหดหด มันก็เข้าปั๊บโลดน้อยๆเด้ <laughs> ยานวลละเอียดมันแย่ก็รู้ว่ามันบ่เข้าได้เห็นบ่เส้นน้อยๆมันงอมันบ่เข้าย้อนเนาะแต่มันก็บ่เข้าคนเห็น
ครับ
มันจะไปเปลี่ยนเนี่ย มันเปลี่ยนผมบางภูเขาอย่างว่าฟังมัน อันนี้ตัวได้มาจุดให้
ซุ่มใดมาแห้งนี่พอจุดให้หมดบ่ครับ
จุดให้เลย มันจังบ่ได้กังวลกัน เฮ็ดให้ง่ายๆหัวนี่
เขียนวันที่นำเด้อพอ
เออวันที่สิบหก วันที่สิบหกเนาะ
ครับ
เดือนธันวา
สิบหก ธันวา
เจ้าข้อ
หกห้า
หกห้า ซื้อตามจุดง่ายๆ ซื้อขามหากัน เคยขามหัวหากันบ่ ซื้อตามจุด ผู้ใดเอาไปแล้วคนที่หูหมดแล้วก็ซื้อตามจุด คนเคยไปผู้หูหมด
ครับเพราะว่า
เรียกเราซื้อขามหากันตัว
เพิ่นโหกันแล้วพี่น้องผู้ใดเพิ่นตามอีพ่อมาหลายปีแล้วเนาะ
โอ้ย เรียกว่าไง สุขเขาใจว่าโอ้ซื้อขามหากันง่ายแท้เขาว่า เรียกก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
ตัวยุทธาอยู่หัวแล้วมันได้สิเป็นได้พร้อมมันเราซื้อง่ายแท้เนาะ รู้จักหลักหน่วยหลักสิบไหม รู้จักหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเรียก
หลักหน่วยก็มีหลักร้อยก็มีหลักสิบก็มีเรียบร้อย
เฮ็ดเป็นหมด มันอยู่ใส่รู้จักตำแหน่งของมันอยู่ จังท่านพร้อมนี่ อันนี้เรียกพิเศษดอกให้ซุ่มไปถ่ายมูนี่
ครับ
ถือแล้วไปซื้อรถที่แม่ อันนี้พิเศษ คำว่าพิเศษรู้จักอยู่บ่ พิเศษหมู่
พิเศษนี่ก็สิฮู้อยู่บ่ผู้พ่อ
ซุ่มมันนั่นล่ะซุ่มมันนั่นเรียกตายเอามาเฮ็ดให้ ซุ่มว่าบ่เอานำกันนั่นซุ่มมันเรียกบ่จุดนั่นล่ะ
โอ้เลยเอามาเฮ็ดเป็นพิเศษบ่พ่อ
เอามาเฮ็ดพิเศษหามันมา เป็นเราศูนย์เราหาเรามา อืม
แต่ว่าพิเศษยามใดก็ออก
เปี้ยเลยแล้ว
เปี้ยได้ล่ะพ่อ
อืม เป็นจัง ตัวได้วง ตั้งหน้าอีกแสดงว่าไม่แห้งเด้อ คันมีวงตั้งหน้าต่อน่ะบ่ได้จุดได้เสียวงให้พร้อมเด้
คันมีวงนี่มาแห้งที่พ่อ
มาแห้งหลาย คันตัวได้บ่วงก็แสดงว่า ก็มาคือกัน แต่บ่บ่มั่นใจ บ่มั่นใจเท่าวง วงหน้าให้พร้อมหัวเนี่ย อย่าว่าเรียกหนึ่งเด้อบ่แม่นเด้วงเด้อหั่น นั่นแหละ จะได้ได้วิ่งอยู่บ่
ไม่อยากได้ตัวพอมีเพิ่นมีคนวิ่งอยู่เดิพอ
มีคนวิ่งบ่ ที่อืม
เขียนไว้รอดว่าวิ่งตัวใดพอ
อืม เนี่ย เลขวิ่งอ่ะสองตัวนี่ เอาไปวิ่งเอามักตัวเล็กก็วิ่งเอาเด้อ
อืมครับครับ
แล้วไปซื้อบวกบนล่าง ง่ายเถอะเลข
บวกบนล่าง
นี่เท่านี้ บ่หลายเด้
เอาพี่น้องเอฟ
รักเลย
ซี เลขที่เลขหลักนะครับเลขหลักมีสี่มีเจ็ดมีสามมีแปด
ตัวเล็กมาจุด
มีหนึ่งมีหก
ตัวเล็กบ่มากคือบ่จุดคือบ่เอา
ครับเลขหลัก เลขเลขหลักมีอยู่หกตัวเนาะพอเนาะให้พี่น้องสังเกตตัวใดที่จุดหลายคือตัวนั่นเป็นตัวเน้นเลยครับ
ประวัติมันมากแปดสิบแปดงวดแล้วบ่ผิด
ครับจุดหลายคือตัวเน้นครับตัวใดไม่จุดหลายๆคือตัวเน้น เลขไม่มาด้วยกัน มีศูนย์มีสองมีหามีเก้าครับไม่มาด้วยกันครับ
ซื้อข้ามมากัน
ครับแต่ว่าลอยไปน้ำกันก็มีสังเกตจุดนะครับแต่ละตัวเนี่ยที่อีพอจุดให้นั่นว่ามัน
ประกบคู่
มันสีมาแต่ว่ามีวงเล็บทั้งหน้านะครับที่มีวงเล็บทั้งหน้าคือตัวเน้นตัวหนาครับ ที่เห็นอยู่ในนี่ที่วงเล็บนี่ก็มี หนึ่งหก แปดหก ห้าเก้า ห้าหกห้าสามหกเก้า เจ็ดห้าเจ็ดหกครับ
นี่นี่เท่านั้น
อันที่ ม้วนนี่คือ ตัวที่พอ จุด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 ให้ครับคือตัวเน้นตัวนักพร้อมครับ พิเศษครับพิเศษมีอยู่สามคู่ครับมีอยู่สามหาง พิเศษมีเจ็ดห้าเจ็ดหก สี่หกเนาะพอเนาะ
อืม
เลขวิ่งมีหากับหกมันบ่พอ
อืมวิ่งไป
วิ่งบนวิ่งล่างบ่ครับ
บนล่าง
บนล่าง
รับประกัน
ตัวเลขทั้งหมดนี่คือคือต้อง
มาแน่นอน
ต้องซื้อบนล่างเนาะพอเนาะ
อืมขึ้นบนล่าง
ซื้อบนซื้อล่างครับมาแน่นอน รับประกันเท่าใดก็พอ
หาแสนล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับ
สำหรับหลักเลขแปดสิบแปดงวดแล้วไม่เคยผิดหลักเลข
ครับ ครับ สำหรับหลักนี่แปดสิบแปดงวดไม่เคยผิดครับสำหรับตัวเลขชุดนี้ครับ
ออกแน่นอนอยู่หันล่ะ
ออกแน่นอนว่าสันครับ
จะจะมาเย็บตัวอะไรอยู่ในหันล่ะ
ครับ
กบไปหมดหลักเลขกับประกบให้
ครับ
มีหมดแล้วเบิ่งง่ายๆ
เอาพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
หลักหน่วยหลักสิบเบิ่งเฮ็ดให้แล้ว
อันนี้ของตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หลักหน่วยหลักสิบเฮ็ดให้
ครับ นี่หลักหน่วยหลักสิบทุกอย่างอยู่ในนี่หมดครับพี่น้องครับ
หลักหน่วยหลักสิบนี่หน่วยสิบเฮ็ดให้บ่ต้องซื้อกลับ
ครับ ครับซื้อไม่ต้องกลับครับเลขพ่อตาทองสุขครับ
นะ
เอาถ่ายคลิปแล้วก็ขอบคุณอีพอหลายๆครับ
เออพอจะได้ละ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่พอครับ
เอาไปไว้กินตัวอย่าง เรียกเราจุดทุกวัน
ถ่ายคลิปได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขแนวทางของคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ครับเลขหลักก็มีสี่มีเจ็ดมีสามมีแปด มีหนึ่งมีหกครับ จับคู่มีหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งสาม แปดสามแปดหกแปดสามห้าเก้า ห้าหกห้าสามหกเก้าหกสาม เจ็ดห้าเจ็ดหกสี่หกครับ แล้วก็มีเลขที่บ่มาด้วยกันครับไม่มาด้วยกันครับมีศูนย์มีสองมีห้ามีเก้าสี่ตัวนี่สิบ่มาน้ำกันมาสั่นแต่ละ หาลังเทียกับแลนมาใส่กันก็มีครับตามที่พศมาทายถ้ำนะครับเลขวิ่งวิ่งหากับหกเท่านั้นครับบนล่างสันคุณตาเพิ่นว่าเนาะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับที่วงกลมหรือที่จุดให้ครับ ที่จุดหลายๆจุดให้ลงทุนตัวนั้นหนักกว่าสันครับ คุณตาเพิ่นว่าเนาะที่เห็นเห็นอยู่นี่ที่จุดหลายๆก็สิมี แปดหกกับหกเก้านี่ครับจุดหลายกว่าโมครับ พิเศษครับมีพิเศษครับมีเจ็ดห้าเจ็ดหกกับสี่หกครับอยู่ในช่องที่พิเศษครับ เอาให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งครับมักชอบตัวใดก็จังนำไปลงทุนครับบ่มักกะวิ่งอ่าบ่มักกะ ถือว่าผ่านเนาะครับถ้าบ่มักกะบ่ต้องไปลงทุนครับถ้ามักตัวใดพี่น้องก็จัดได้เลยครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นตัวเลขทุกตัวอย่าลืมนะครับอย่าลืมตัวเลขทุกตัว มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับ สำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับ ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนให้รวยๆเฮงๆครับ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องเฮาถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับที่สำคัญเนาะครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนั้นคือลาภอันประเสริฐครับโชคดีครับสวัสดีครับ